สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีผลการแข่งขันของน้องๆ ยู สิบแปด มาฝากกันค่ะ ซึ่งในนัดแรกนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ปรากฏว่าทีมไทยได้ชนะบายจากทีมไนจีเรียมานะคะ เนื่องจากทีมไนจีเรียเนี่ยไม่ยอมส่งทีมเข้ามาทำการแข่งขันนะคะ ก็เลยทำให้ทีมไทยของเรานะคะ ไม่ต้องทำการลงแข่งขันในเมื่อคืนนี้ แล้วก็ทำให้ได้ชนะไปเลยนะคะ สาม เซตรวดนะคะ ยี่สิบห้าต่อศูนย์ ทั้ง สาม เซตเลยค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่ไนจีเรียถอนทีมออกไปเนี่ย ทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยได้เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นที่แน่นอนแล้วค่ะ ซึ่งในสาย C นะคะ ที่ทีมไทยอยู่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมีทีมไทย ทีมโรมาเนียนะคะ ทีม ยู เอส เอ แล้วก็ทีมเปอร์โตริโกนะคะ แล้วก็มีทีมไนจีเรีย แต่ว่าทีมไนจีเรียเนี่ยได้ทำการถอนทีมไปนะคะ ทำให้อีก สี่ ทีมที่เหลือเนี่ยได้เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วอย่างแน่นอนนะคะ แต่พอหลังจากเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปรอลุ้นนะคะ ว่าเราจะไปเจอกับทีมไหนนะคะ ในรอบต่อไปนั่นเองค่ะ และสำหรับการแข่งขันในคืนนี้นะคะ ทีมชาติไทยก็จะพบกับทีมชาติ ยู เอส เอ ค่ะ เวลา ห้าทุ่มตรงนะคะ เวลาตามในประเทศไทยเนาะ เวลา ห้าทุ่มตรง เพื่อนๆสามารถรับชมได้นะคะ ทาง YouTube ของช่อง Volleyball World ค่ะ ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะ เวลา ห้าทุ่มตรงค่ะ ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาค่ะ และก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะ เราสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้นะคะ ผ่านทางช่อง YouTube ของ Volleyball World นั่นเองค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ ทางช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ